ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับ ค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ นัดที่ สาม ทีมชาติ Poland พบกับทีมชาติอาร์เจนตินาบอลคู่นี้นะครับ จะเตะกันที่สนามกีฬา สเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ ที่ประเทศกาตาร์เวลาตีสองตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวัน อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้น ทีมชาติ Poland ประเดิมสนามในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยการเจ๊ากับเม็กซิโกศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่สถานการณ์ของพวกเขาก็ดีขึ้นมาทันทีนะครับ เมื่อเป็นฝ่ายเอาชนะซาอุดิอาระเบีย สองประตูต่อศูนย์ในเกมต่อมาทำให้ตอนนี้มี สี่ แต้มนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม โดยเกมนี้ขอแค่เพียงมีผลเสมอก็จะได้เข้ารอบต่อไป แต่ถ้าหากคว้าชัยได้ก็จะการันตีแชมป์กลุ่มทันทีนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้เซซลามินิวิตเฮดโค้ชวัย ห้าสิบสอง ปีจะมีอาวุธครบมือเมื่อนักเตะทั้งทีมนะครับ ยี่สิบหก คนต่างมีสภาพร่างกายฟิตเต็มที่พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ เกมนี้ Poland น่าจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง แผงหลัง สี่ คนประกอบไปด้วยแมตตี้แคช คามิลกิก ยาคุบ คิวิออร์ และบาตอส เบลินซิสกี้ มิดฟิลด์คู่กลางใช้งานคริสเตียนบิลิกกับเกเซกอตคีโซเวียกยืนคุมเกม ส่วนวิงแบ็กสองฝั่งนะครับใช้งานปีโอเตอร์ซิลินสกี้กับเพอร์เซมิลาฟฟานคอฟสกี้ลากเลื้อยเลยทางริมเส้นนะครับ ส่วนหน้าเป้านะครับก็จะใช้งานอาคาดิอุสมิลิกกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับทางด้านทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาออกสตาร์ทศึกฟุตบอลโลกหนนี้ได้อย่างน่าผิดหวังหลังพลิกล็อกพ่ายให้กับซาอุดิอาระเบียไปแบบไม่น่าเชื่อด้วยสกอร์หนึ่งประตูสองทว่าพวกเขายังคงรักษาโอกาสในการลุ้นเข้ารอบเอาไว้ได้ เมื่อกลับมาเอาชนะเม็กซิโก สองประตูต่อศูนย์ในเกมที่แล้วนะครับทำให้ตอนนี้มี สาม แต้มหลังรองจ่าฝูงของกลุ่มในเวลานี้ โดยเกมนี้อาร์เจนตินาจะต้องเอาชนะให้ได้เพื่อผ่านเข้ารอบ โดยไม่ต้องลุ้นผลอีกคู่ แต่ถ้าหากเสมอจะต้องไปลุ้นให้ซาอุดิอาระเบียไม่ชนะเม็กซิโก หรือเม็กซิโกชนะไม่เกิน สาม ลูกเท่านั้นนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ลีโอเนล สคาโลนีจะมีขุมกำลังแบบเต็มอัตราศึกเช่นเดียวกันนะครับนักเตะทุกคนต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันทั้งหมด คาดว่าทัพฟ้าขาวจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยกอนซาโล มอนเทียน ลิซันโด มาติเนส นิโคลัน โอตาเมนดี และมาร์กอส อาคุนยา ส่วนแผงมิดฟิลด์นะครับใช้งานเอนโซ เฟอร์นันเดส อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโรดิโก เดอปาวลงคุมเกมในแดนกลาง โดยมีอังเคล ดิมาเรีย ลีโอเนล เมสซี่ และลาโตโร มาติเนสเป็นสามประสานในแดนหน้านั่นเองนะครับศึกชี้ชะตาของทั้งสองทีมเป็นทางด้าน Poland ที่กุมความได้เปรียบอยู่ไม่น้อย เมื่อขอแค่มีเพียงผลเสมอก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปทำให้พวกเขาน่าจะมาเล่นกันแบบเน้นรัดกุมเอาไว้ก่อน แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังสามารถมองไปถึง สาม แต้มได้อีกด้วยนะครับเพื่อเป็นแชมป์กลุ่ม เมื่อมีตัวความหวังในแดนหน้าอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่พร้อมทะลวงตะข่ายคู่แข่งได้ในทุกวินาทีนะครับขณะเดียวกันอาร์เจนตินาคงไม่หวังแค่เพียงผลเสมอเท่านั้น แล้วต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจเป็นแน่นะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเปิดเกมลุกใส่แบบเต็มที่เพื่อหวังคว้าสามแต้มให้ได้ ซึ่งหากทำสำเร็จไม่เพียงแต่จะได้